สวัสดีทุกท่านนะครับอีกคลิปหนึ่งนะครับผมตัวนี้นะครับเป็นCasio CTK-4400 นะครับผมตัวนี้จะส่งไปที่คุณจักรภพนะครับคุณจักรภพอยู่ที่อำเภอเชียงดาวนะครับจังหวัดเชียงใหม่ นะครับผมคุณจักรภพที่เชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่นะครับผม ตัวนี้ติดภาษาไทยให้เรียบร้อยนะครับผมติดภาษาไทยให้เรียบร้อยแล้วนะครับใช้งานง่ายนะครับตัวนี้ตาม ในหนังสือครูเที่ยงก็จะมีนี่นะครับเด้อ นะครับ ตัวนี้จะมีวิธีการใช้งานนะครับอยู่หน้าด้านหน้าเลยนะครับ นี่นะครับจะมีคู่มือนะครับการใช้งานแบงค์ต่างๆนะครับเสียง รุ่นนี้จะลงได้ทั้งหมด10จังหวะนะครับรุ่นนี้ลงได้ทั้งหมด10จังหวะ แต่ว่าใน10จังหวะนี้จะมี8แบงค์นะครับแบงค์ก็กดตรงนี้เลยนะครับนี่ตรงแบงค์1 2 3 4 5 7 8มันก็จะเลื่อนไปเรื่อย ถ้าเราจะเล่นจังหวะเช่นอยู่แบงค์ที่1เราจะเล่นแบงค์ที่1เราก็กดเสียงที่1ปุ๊บเนี่ยมันก็จะมานะครับจะโบริโลนะครับผม โซโล่กลองตัวนี้นะครับ เสียงแซก เสียงซอ นะครับที่นี้จะเล่นแบงค์ที่2แล้วก็กดตรงแบงค์ให้ไปเลข2แล้วก็กดเสียงที่1นะครับเล่นงานง่ายนะครับตัวนี้เล่นง่ายเปลี่ยนเสียงตัวนี้เลยนะ ครับผมแบงค์ที่4แบงค์ที่3ก็จะเป็นรำวงครับ ต่อไปแบงค์ที่4ก็จะเป็นภูไทยครับ ต่อไปแบงค์ที่5ครับจังหวะลงศูนย์หมอลำนะครับ ในจังหวะลงศูนย์นะครับจังหวะเกินนะครับ ต่อไปจังหวะแบงค์ที่6ก็จะเป็นจังหวะ หมอลำ ต่อไปแบงค์ที่7ก็จะเป็นสามช่า ต่อไปแบงค์ที่8ก็จะเป็นกลองยาวนะครับ นะครับผมประมาณนี้นะครับเวลาการใช้งานนะครับ ก็จุดกองตัวนี้นะครับช้าเร็วปรับตรงนี้ได้นะครับ บันทึกก็กด ถ้าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็กดบันทึกค้างไว้แล้วก็ลงปุ่มเดิมไปเลยนะครับ ผมตัวนี้ มีจังหวะเดี๋ยวก็ยังส่งเป็นจังหวะไปให้นะครับเนาะสำหรับลูกค้าที่ซื้อตระกูล CTK กับครูเที่ยงนะครับ มันจะมีจังหวะที่เป็นชุดนะครับ ท่านสามารถเอาไปลงเองได้ ถ้าเกิด มันมีปัญหาจังหวะมันลบอะไรต่างๆนานานะครับ ผมโอเคนะครับผม ประมาณนี้นะครับการใช้งานนะครับผมเบอร์ครูเที่ยง 0815747015 นะครับเผื่อท่านใดมี ข้อสงสัยหรือว่าสนใจรุ่นไหนนะครับผมโอเคครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ